สวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะครับผมขอสิพามาเฮ็ดบือบั้งตะไลนะครับ หลายๆคนนะครับก็สงสัยว่าที่เฮาลงคลิปไปนะครับ ว่าถ่าน5นี่แม่นอีหลีบ่มือคือแห้งแท้นะครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดนะครับให้เบิ่งว่าของเฮาน่ะใส่ถ่าน5อีหลีบ่นะครับเพราะว่าเฮาใส่สูตรดีมากนี่คักพี่น้อง ขึ้นคักพี่น้องเลย มาเบิ่งเลยครับมาเบิ่งเลยผมจะทางให้เบิ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยนะครับ13 0 46นะครับ ตัวนี้ก็ ขนาดนี้ครับ1โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1โลนะครับ เมื่อกี้นี่เขาจะขัวทีละ2โลนะครับเขาจะขัวทีละ2โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาจะขัวทีละ2โลนะครับ นี่คือ ปุ๋ยนะครับ หรือว่าจะเป็นขี้เกียจก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วเขาใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้เขาใส่สูตรปุ๋ยนะครับ ส่วนถ่านนะครับ นี่ก็คือถ่านนะครับถ่าน5 ขีดนะครับอันนี้มันเป็น2โลนะครับเขาก็จะใส่ถ่าน1กิโลนะครับ ครับประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะครับ นี่คือถ่านมาถ่าน5นะครับ แต่ว่าเฮา ที่คั่วพร้อมกันทีเดียว2โลนะครับเขาก็เลยใส่ถ่าน1กิโลนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม วิธีการคั่วนะครับ เขาจะเอาน้ำเขาจะเอาใส่นะครับตั้งไฟเบาๆนะครับ พี่น้อง ตั้งไฟเบาๆเขาจะละลายนะครับค่อยๆละลายนะครับ ค่อยๆละลายไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เฮ็ดง่ายนะครับก็คือขี้เกียจเนาะขี้เกียจเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนะครับเขาต้องเอาไปสีก่อนนะครับ หรือว่าบางคนกับบ่สีก็เอาใส่เลยนะครับ แต่มันจะละลายยากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยเนี่ย มันจะง่ายนะครับพี่น้องมันจะละลายง่ายเนาะ ใส่เข้าไปเลยครับ2 กิโล ตามสูตรที่เขาบอกไว้เลยนะพี่น้องตามสูตรที่เขาบอกไว้เลยครับ บางคนเพิ่นก็เขาลงคลิปก่อนหน้านี้ไปว่าถ่าน5เพิ่นก็บ่เชื่อเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยเชื่อนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ามันคือแห้งคักแท้ถ่าน5ว่าซั่น เขาก็เลยเอามาให้เบิ่งจะๆนะครับทำกันจะๆเห็นจะๆเลยพี่น้อง ทำกันให้เห็นจะๆเลยว่า มือเฮาเนี่ย มันถ่าน5แท้บ่นะครับ เพื่อไขความสงสัยของ พี่น้องนะครับ เขาก็ละลายก่อนครับเขาละลายก่อนนะครับเด้อ เปิดไฟเบาๆนะครับ พี่น้องเปิดไฟเบาๆไม่ต้องเปิดไฟแห้งนะครับ ให้ขี้เกียจละลายนะให้ปุ๋ยมันละลายนะครับ แต่เป็นขี้เกียจก็ให้ขี้เกียจละลายนะครับ เดี๋ยวค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆคนไปเรื่อยๆอย่าปล่อยถิ่มนะครับพี่น้องปล่อยถิ่มมันสิติดก้นครับมันสิไหม้ก้น เขาก็ทำการ ละลายปุ๋ยนะครับหรือเป็นขี้เกียจละลายขี้เกียจนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านของห้องนะครับ อันนี้เลยครับถ่านห้อง1 กิโลนะครับเขาจะใส่ครับ ปุ๋ย2 กิโลนะครับหรือว่าถ่าน5คือ ใส่ปุ๋ย1 กิโลต่อถ่าน5 ขีดนะครับอันนี้เขาใส่ปุ๋ย2 กิโลเขาก็ต้องใส่ถ่าน1 กิโลนะครับ เทลงไปเลยครับผม คนเลยครับพี่น้องคนเลยครับ ช่วงนี้แห้ง บ่ต้องแห้งหลายบ่ต้องเบาหลายนะครับกลางๆพอดีพอดีนะครับ พอแต่น้ำแล้วเราที่แห้งเขาต้องค่อยไปเบาไฟนะครับ เบาไฟหน่อยๆนะครับ เฮ็ดให้ทันต่อความต้องการของ ลูกค้านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ จ่อเข้ามาแล้วครับพี่น้องบุญกฐินออกพรรษาก็จ่อเข้ามาแล้วครับใกล้แล้วใกล้ที่ฮอดแล้วนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็ ตั้งก็หากันนะครับตอนนี้ เขาผลิตไปพันบังบ่พอนะครับตอนนี้เขาก็เลยต้องเฮ็ดทำการเฮ็ดเพิ่มนะครับ ทำการขัวเพิ่มนะครับเพิ่มอัดบังเพิ่มนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่ม จะแห้งแล้วนะครับออกเขียวขาวแล้วนะครับเขาจะคั่วออกขาวแห้งได้เลยครับพี่น้อง ขัวไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดนะครับพี่น้องอย่าหยุดเด้อตอนนี้ที่ห้องขัวไปเรื่อยๆครับอย่าหยุด ขัวไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ เบาไฟสุดๆเลยครับ เบาไฟสุดๆค่อยๆขัวไปเรื่อยๆครับ ให้เขา ระเหยนะครับ ให้ระเหยน้ำออกนะครับ ครับผมอันนี้ก็ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ได้ที่แล้วครับขาวแล้วแห้งแล้วนะครับ เขาก็ทำการปิดแก๊สนะครับแล้วก็ที่เอาไปตำ นะครับบดให้ละเอียดนะครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราทำการคั่วแล้วแล้วก็บดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับละเอียดแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็สิมาสู่ขั้นตอนการ ผสมมาตรนะครับ อัตราส่วนของการผสมมาตรมันก็คือ ขี้เกียจโลหนึ่งนะครับ ถ่าน5 ขีดแล้วก็ มาตรหรือว่ากำมะถันนะครับอีก1 ขีดนะครับ ผสมเข้าไปเลยนะครับ ทำการผสมกันเลยครับผมประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ เข้ากับผสมนะครับ ให้เข้ากันนะครับพี่น้อง ให้มันเข้ากัน ดีๆนะครับ เราจะมาผสมกันเลยครับผม เอาก็จะมาส่งครับพี่น้องมาที่นี่มาส่งเขากันจะน้อยนะครับ ก่อนเอาไปอัดเขาบังด้วยพี่น้องก็ต้องผสม ส่งให้เขากันนะครับ ก่อนที่ไปอัดเขาบังนะครับ ครับหลังจากที่ห้องผสมมาดนะครับ เรียบร้อยนะครับทำการผสมเรียบร้อยตากเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ้งนะครับ ไปล่องเบิ้งนะครับว่า ความแห้งของมือจะขนาดไหนนะครับ ไปเบิ้งกันเลยครับผม ครับที่นี่ก็มาทดลองกันเลยครับผม ทดลองกันเลยนะครับ โอ้ เยี่ยมครับ สุดยอด